TOYOTA SIENTA นะครับเป็น 1.5 ตัว V นะครับผมประตูเป็นประตู สไลด์ไฟฟ้านะครับ นี่เลยเก็บเบาะได้ 2 ลักษณะราบแบบนี้ แล้วก็ เรียบลงไปเลยในใต้เบาะรับไปเลยวันนี้ครับผมที่ สวัสดีครับนะผมวันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ TK Good Car นะครับผมเนาะ วันนี้เรามาเจอกันอีก หนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้เราจะพาลูกค้าหรือพวกลูก ที่หารถ รถครอบครัวนะครับผมเป็น7ที่นั่งหรือขนาดเล็กนะครับผมจะมาเจอกับเจ้าตัวนี้ดีกว่า เจ้าเป็น TOYOTA SIENTA นะครับเป็น 1.5 ตัว V นะครับผม จะต่างกันกับตัว G นะครับผมอีกคือตัวประตูสไลด์เดี๋ยวผมพาไปชมดีกว่าว่ารูปลักษณะ ต่างกันกับตัว G ขนาดไหน แล้วก็จะสวยโดดเด่นแค่ไหนครับผมไปครับผม โอเคครับผมเนาะวันนี้ผมพา คุณลูกค้ามาชมกับเจ้ารถ Toyota นะครับผม Sienta นะครับผมวันนี้ เป็น 1.5 ตัว V นะครับผมเป็นรถ SUV ขนาดเล็กหรือ city car นะครับผมขนาดเล็กเลย มาเดี๋ยวผมพามาชมก่อนหลักๆเลยของรถ Toyota เลยคือโลโก้ก่อนเลยครับโลโก้เป็นโลโก้ Toyota นะครับสีเงินนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับแล้ว ตะแกรง ใหญ่นะครับรับลม ระบายในการเสียดทานต้านลมดีได้ดีมาก ตัวนี้นะครับผมมาหาผมพามาดูก่อน นี่เลยนะครับหลอดไฟเป็นหลอดไฟLED นะครับผมแล้ว สวยงามแล้วก็ ไฟ ตกแต่งด้วยไฟ ใน Lighting Time ตรงนี้ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับ ลูกค้าเก่าเขาใส่มาละ สวยงามเลย นะครับ สีขาวก็กระจังหน้ากระตัดกับสีดำก็ โดดเด่นอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวผมพามาชมด้านข้างอีกตอนอีกด้านหนึ่งนะครับเหมือนกันครับผมไม่ต่างอะไรกับฝั่งนั้นเลยเป็นหลอดไฟนะครับ ไม่เหลืองไม่อะไรนะครับพี่สวยๆเดิมๆเลย แล้วก็ยางนะครับยางเป็นยางเดิม จากรถมาเลยนะครับ เป็นแม็ก เดิมเลยนะครับ ของโรงงาน ตัวนี้เป็นยางขอบ195/55 R16 แล้วก็กระจกมองข้างสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ แต่ด้านข้างครีบล่างนะครับ มีไฟเลี้ยว ตัวนี้จะตัดสีดำนะครับ ประตูเป็นประตู สไลด์ไฟฟ้านะครับ นี่เลย นะครับ ที่ว่าผมบอกว่ามันต่างกับตัว G ยังไงคือตัว G จะสไลด์แค่ข้างเดียวคือข้างฝั่งคนขับนะครับ แต่เป็นตัว V สไลด์ได้หมดสองด้านเลย ลักษณะรูปลักษณะของไฟท้าย คำออกนูนสวย เว้าโค้งรับ ให้ดูโดดเด่นนะครับพี่ นี่เซียนนะครับผม โลโก้นะครับ โลโก้โตโยต้า แล้วก็ตัวนี้จะมีกล้องถอยหลังด้วยนะครับนี่กล้องถอยหลัง แล้วผมพามาชมภายในก่อนว่า ยังไงนี่นะครับSienta จะโดดเด่นคืออย่างหนึ่งคือเป็นรถ SUV แล้วก็เก็บเบาะได้2ลักษณะราบแบบนี้ แล้วก็ เรียบลงไปเลยในใต้เบาะของ แถวที่2ได้เหมือนกันนะครับ คือหนึ่งเลยคือลักษณะเก็บ ของอุปกรณ์ได้เยอะมากนะครับ จะพับได้2อย่างเลยแน่นอนนะครับ ฝาเดิมอะไรเดิมแน่นอนครับผม มีรอยเม็ดอาร์ครอยอะไรครบหมดเลย นะครับ จะเป็นรอยคราบดำๆหน่อยเพราะว่าเกิดจากการเราไม่ค่อยได้ดึงยางกระดูกงูนะครับ ฝั่งนี้ก็ดึงดูได้เลยครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับรอย อันนี้ของตัวรถนะครับ จุด ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เปิดมาแล้วก็ สภาพแบบเครื่องเดิมอะไรเดิมทุกอย่างเลย นะครับ ไม่มีการดัดแปลงสภาพแน่นอนครับผม แล้วก็ นะครับ ฝาก็เป็นฝาเดิมนะครับยางซิลิโคนนะครับ นิ่มนะครับ แล้วก็ขอเป็นฝาเดิมเพราะว่าดูไหนดูตรงนี้ครับ ของโตโยต้าจะมีโลโก้ บอกเลย ถ้าเป็นฝาที่ดัดแปลงมาจะไม่มีโลโก้ของโตโยต้านะครับ เข้ามาหลักๆเลยเราก็จะเห็นเบาะ ทูโทนนะครับสองสีส้มดำตัดกันนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ไม่มีการแตกหัก ฉีกแน่นอนครับ ลูกค้าเก่าก็ดูแลรักษาดี ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มันจะมีปุ่มครับผมสองฝั่งนะครับ คือ เปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับซ้ายขวา ได้หมดเลยนะครับ ควบคุมจากฝั่งข้างหน้าได้แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ โอเค แล้วก็ปุ่ม ของตรงพวงมาลัยก็เป็นปุ่มปรับ volume พวงมาลัยปรับบอร์ด control อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ โอเคครับ เปิดมาแถว2ก็เบาะนะครับ สวย แอร์ราวหลังคาจะมีหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ก็ปรับอุณหภูมิได้ ข้างหลังก็ได้นะครับ แล้วก็มีจอ Android ที่หลังคาด้วยเรียกจอกลางนะครับ ใครสนใจเป็นรถ SUV ขนาดเล็กนะพี่เนาะ city car ขนาดเล็กตัวเครื่องไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เครื่อง 1.5 ก็ลองเข้ามาชมกันที่เต็นท์กันก่อนนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพง โอเคครับผมเนาะผมพาไปชม ภายในตัวรถภายรอบๆรถของตัวรถกันนี้แล้วก็ โดดเด่นก็คือเป็นในการ เก็บสัมภาระด้วยท่องเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็เป็นรถ SUV ครอบครัวนะครับแล้วก็ใครหารถแบบว่าสไตล์แบบนี้ลองเข้ามาดูกันที่เต็นท์ TK Good Car ก่อนนะครับผมเนาะจากราคาปกติอยู่ที่429,000นะครับผมวันนี้เราทำโปรโมชั่นเลยแล้วใครดูไลฟ์ดูผ่านทาง เพจเต็นท์นะครับ รับไปเลยวันนี้ครับผมที่ 399,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ามีรถคันไหนที่สวยเข้ามาเดี๋ยวผมพามารีวิวนะครับผมผมฝากกับอีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ